บนทางเดินนั้น มี สิ่งกีดขวางมากมาย ที่เราต้อง เผชิญและ ฝ่าไปให้ได้นะคะ
เป็นไรพี่กัน
ถ้าใช้มือเยอะกว่าช่วยได้นะ
พี่กันขาลาว
ดูดิ หมอกเต็มเลย ดอกอัญชัน
<laughs> ทุกอย่างอัญชันหมดสีม่วงอะไร สีน้ำเงินเป็นอัญชันหมดสำหรับเบล
Welcome to ป่าละเมาะ โอ้ย
เป็นไง เท่ากี้ได้ปะ
ขี่เมฆยังขี่เมฆยัง
อะไรนะ
ได้ขี่เมฆยัง
ได้แหละ จะขี่ไม่ขี่คือตอนนี้แค่รู้ว่าเหนื่อยแม่ ไป
จุดสูงสุด สองพันสองร้อยยี่สิบห้า เมตรจากระดับน้ำทะเล
ถึงแล้วค่ะ ยอดดอยหลวงเชียงดาวสองพันหกร้อยยี่สิบห้า
สองพันสองร้อยยี่สิบห้าจากระดับน้ำทะเล
เมตร
วัว ไหนบอกแปดจุดห้ากิโล นี่ก็ถึงแล้วใช่ไหมครับ